สวัสดีค่ะ พบกับเสรีไทยรถสวยนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีค่ะ ค่ะ เสรีไทยรถสวยเรานะคะ จะมี 3 สาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่สาขาสุราษฎร์นะคะ ที่น้องเปิ้ลอยู่ แล้วก็สาขากรุงเทพค่ะ มีนบุรี แล้วก็สาขาอะไรนะคะพี่บอกว่า ที่ไหนนะ บุรีค่ะ บุรีรัมย์ค่ะอำเภอโนนดินแดงนะคะ ก็จะมีรถหลายประเภทนะคะ ไม่ว่ารถตู้รถกระบะสำหรับใช้งานนะคะ แล้วก็ รถเก๋งค่ะ เก๋งเล็กเก๋งใหญ่ค่ะ ของเรานะคะจะมีเพจประมาณ 3 เพจค่ะ เพจใหญ่ก็จะเป็นรถมีระดับหน่อยนะคะ รถราคาสูง รถครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เพจเล็กนะคะจะเป็นรถเก๋งค่ะ แล้วก็ อีโคคาร์อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเพจกระบะค่ะ กระบะก็จะเป็น กระบะตอนเดียว กระบะตู้ทึบอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อมาทางน้องเปิ้ลได้นะคะ 0981307639 ค่ะ ขอบคุณค่ะ